มันจะไม่มีสิทธิ์อยู่ในไลน์กัน
กระทะเราเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวก็ใส่พริกกระเทียมหอมแดงลงไปไปจี่แล้วไปย่างให้หอมๆเลยครับ ย่างให้มันสุกทั่วๆเลยนะครับ พริกเริ่มหอมเริ่มสุกแล้วก็ ตักขึ้นมาพักไว้ โอเคครับทุกคนหอมแดงกับกระเทียมเราเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ ตักขึ้นมาพักไว้ ให้มันเย็นนะเดี๋ยวค่อยเอาไปตำ บอกเลยน้ำพริกสูตรนี้ อร่อยมากๆ ใส่พริกกระเทียมที่เราไปย่าง ลงไป ใส่เกลือ น้ำตาล ชูรส แล้วก็ตำให้เข้ากัน โอเคตำประมาณนี้พอแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน น้ำพริกปลาร้า พริกกระเทียมย่างนะครับหอมๆไปไปไปจัดใส่จานทานแซ่บๆพร้อมกันเลยครับ น้ำพริกปลาร้ากินกับผักสดเยอะๆปลาทอด หอมๆปลา จิ้มกับน้ำพริก โคตรอร่อยเลยทุกคน น้ำพริกปลาร้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทานกับผักสดเยอะแยะเลยครับอันนี้ปลาทอดนะครับปลานิลทอด ทานกับข้าวเหนียว บอกเลยสุด ดูปลา ตุ้ยอย่างนี้เลย อืม โซฟู อืม อืม บอกเลยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม หวง โคตรอร่อย อาหารบ้านๆอย่างเงี้ยกินได้ทุกวัน
กินกี่วันติดแล้ว
อันนี้กินสามวันติดแล้วนะครับ
เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงเนี่ยแฟนผมชอบกินมากๆ ร้องขอให้ทำทุกวัน อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเป๊กขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนักเลงกินเหนียวด้วยนะครับ ไว้เจอกัน